เจริญธรรมสำนึกดีครับ วันนี้เราจะพาพี่น้องไป รู้จักกับต้นไม้อีก ต้นหนึ่ง ตอนนี้รู้สึกว่าคนเขาจะแบบโอ้ยถ่ายยาก ถ่ายลำบากเขาก็ จะเข้ามาปรึกษาอยู่บ่อยๆ ทีนี้เขาก็ถามว่า เวลา ขี้ไม่ออก ท้องผูกทำยังไงหมอ เราก็มีวิธีสมัยก่อนที่คนโบราณเขาก็จะ เอาลูกของต้นนี้นะครับ ไปตำตำตำ เหมือนกับตำใส่เกลือนิดหน่อยใส่พริก แล้วก็กิน กินแล้วก็กินน้ำตามเข้าไปมากๆ ทีนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องบรรยายแล้ว ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล อยากรู้จักต้นนี้ ไปกันครับ จะพาไปรู้จักต้น หูลิง หูลิงหรือหมักแฟบนะครับ หมักแปบหมักแฟบเขาก็เรียก ทีนี้มาดูใบดูลักษณะนะครับนี่ ลูกดก มากเลยนี่ รสเปรี้ยวนะครับ แก้เสมหะได้ กิน ดูก็ได้ครับ ไม่ต้องกลัวเป็นพิษ ตัวนี้เป็นยาที่ ใช้ผสมกับตัวยา อื่นๆแก้กินผิดสำแดงก็ได้ มันจะสมานแผลบำรุงทั้งตับได้ด้วย บางตำราก็เขียนไว้ว่าใช้ทั้งต้นใช้ทั้งห้าเนี่ย ไปแก้ เม็ดเลือดขาว มะเร็งเม็ดเลือดขาว ก็ลองดู คนที่มีสมุนไพร ชนิดนี้ อยู่ตามบ้านตาม ป่าที่เราใกล้ๆชุมชนเราก็มาลองทำดู เวลากินเราก็เก็บเอาลูกมันนี่แหละครับ นี่อย่างนี้เลย เราก็เอาใบออก ไปตำเหมือนกับเราตำมะละกอนี่นะครับ ใส่ไม่ต้องใส่มะนาวแค่นั้นเองจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงแบบเดียวกัน กิน แล้วกินน้ำตามเยอะๆ คนอีสานเขาก็เลยเรียกว่า หมากหูลิง ติ่งคิงขี้หยอด ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องลองทำดูนะครับ สนใจสมุนไพร อยู่ในพื้นป่า อยากเรียนรู้ต้นอะไร ก็กดเข้ามาติดตามได้ที่หมอแตงบ้านราช หรือจะโทรติดต่อเข้ามาโดยตรงก็ได้ 0885695069 เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสมุนไพร ส่วนคลิปนี้ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้กับหมอแตง ด้วยครับ